โรสแมรี่ Salvia rosmarinus เดิมคือ Rosmarinus officinalis เป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดเล็ก มีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียน และเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีกลิ่นหอมสดชื่นเป็นเอกลักษณ์ คล้ายสนและมิ้นท์ผสมกัน มักใช้เป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อความผ่อนคลายและกระตุ้นความจำ มีลักษณะเป็นใบเรียวเล็กคล้ายเข็ม สีเขียวเข้ม ผิวมันวาว ด้านล่างมักมีสีเงินอมเทา มีดอกเล็กๆ สีฟ้าอ่อน สีม่วง หรือสีขาว ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ มักออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อน เป็นเครื่องเทศชั้นเลิศ เหมาะสำหรับอาหารประเภทเนื้อสัตว์ เช่น แกะ ไก่ เนื้อวัว มันฝรั่ง ซุป และน้ำมันมะกอก ช่วยเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอม การปลูกและการดูแล ชอบแดดจัด ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบน้ำขัง ทนแล้งและทนต่ออุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงได้ดี โรสแมรี่คือสมุนไพรที่มีประโยชน์รอบด้าน ทั้งให้กลิ่นหอม ปรุงอาหารรสเลิศ และมีคุณค่าต่อสุขภาพ เป็นไม้ประดับที่สวยงาม และดูแลไม่ยากนัก